น้องโอปอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ กดเบรกนิดนึงแล้วมองกระจกซ้ายนะ มีรถทางซ้ายไหมมีเหมือนกันแต่เขาอยู่ไกลใช่ไหมเราเข้ามาทางนั้นซ้ายตรงนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้กลับรถตรงสะพานเมกะบางนาตรงนี้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายใหม่ มองกระจกมองข้างด้านซ้าย สลับมองข้างหน้า เราเลี้ยวซ้ายตัดเข้าไปเนี่ยให้อยู่ทางด้านขวาก่อน แต่ระวังรถทางด้านซ้ายเขาจะตรงมาหารถนะเอากดเบรกนิดนึง กดเบรกครับ กดเบรกระวังรถกระบะคันสีขาวนี้ โอเค ไม่มีใครตัดมาเราอยู่เลนนี้เลย โอเค กดคันเร่งนิดนึงครับ ไฟเลี้ยวปิดเลยครับ โอเคเราชิดขวาไปตลอดนะ เพราะเราจะกลับรถไปฝั่งนู้น เราชิดขวาตลอด โอเค เร่งคันเร่งนิดนึงครับ กดเบรกให้ช้าลง โอเค ค่อยๆหมุนขวาหมุนครับ หมุนแล้วมองหน้ารถกดเบรกนิดนึง ถ้าเร็วไปก็กดเบรกนิดนึงแล้วอันนี้คือเราจับรัศมีโค้งได้แล้วนะครับ มือแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้ครับน้องโอปอ ถ้ามากไปแล้วก็คลายออกมาทางด้านซ้ายถูกครับ โอเค รักษารถให้อยู่กลางๆไว้ โอเค ขึ้นครับ ดีปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้เลย เดี๋ยวเราจะ อยู่เลนขวา เพื่อที่จะตัดเข้าไป สู่ถนนเส้นทางหลักนะเนี่ยมันจะมีลูกศรนะครับ พื้นสีเหลืองนะครับ ลูกศรสีดำแล้วก็มีลักษณะของทางที่เบี่ยงออกไปทางขวาได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย เวลาเบี่ยงขวาไปนะครับ เวลาออกไปแล้วให้อยู่ทางด้านซ้ายก่อนเนาะ เพราะทางด้านซ้ายที่เราออกไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า จุดพักรอเพื่อที่จะตัดออกนะ โอเคเอามองไปข้างหน้าก่อนนะครับ โอเคมองไปข้างหน้าก่อน เหยียบเบรกครับแล้วมองขวาด้วย มองซ้ายด้วยเนี่ยมาเนี่ยนี่เขาเรียกว่าจุดพักเห็นไหมน้องโอปอจะเห็นเลยว่าเลนที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยคือเป็นเลนพักเนี่ยและจะมีลูกศรให้ชี้ไปทางขวาใช่ไหมพอตรงไปสักพักหนึ่งก็จะสุดทางละตอนนี้เรามองขวาก่อนนะ หลังรถคันฮอนด้าสีขาวไหมหลังฮอนด้าสีขาวนะ เราจะตัดออก โอเคเร่งเลย ตัดออกเลยครับ ไปเลยดีครับ อยู่เลนซ้ายนี้ก่อน ดีมาก